สวัสดีครับทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้จะพามาดูแก้วสารพัดนึกครับผม แก้วสารพัดนึกนั้น สำหรับตัวธรรมดาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม แต่ วันนี้พอผมผมจะพาไปชม แก้วสารพัดนึกที่เป็น แก้วสารพัดนึกด่างครับผมทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นแก้วสารพัดนึกที่ มีความสวยงามแล้วก็จะมี จุดด่างฮาร์ปครับผมทุกท่าน อันนี้คือ อยากเอามาให้ชมเผื่อเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่ ชอบ ไม้ตระกูลนี้ครับผม ซึ่งถ้าเราเลี้ยงไปนานๆก็จะกลายพันธุ์แบบนี้เลยครับผม อันนี้จะด่างฮาร์ปสวยมากๆเลยครับผม นี่ครับ แต่ว่าตามที่ผม เห็นเขาเอามาขายก็ราคาค่อนข้างที่สูงพอสมควรนะครับสำหรับต้นด่างอย่างนี้ครับผม สำหรับต้นนี้ เป็นของคนรู้จักกัน ผมก็มาขอเยี่ยมชมครับผม เนื่องจากเจ้าของเขาหวงมีอยู่ต้นเดียว ผมติดต่อทำการขอซื้อแต่ เพิ่นก็ยังบ่ขายเนาะแต่ว่าก็อยาก เอามาฝากให้ทุกท่านได้เอามาศึกษา ร่วมกันเนาะทุกท่าน นี่ครับ แล้วก็จะมี ไม้ที่กลายก็คือ เสน่ห์จันโกเมนนะครับผมอันนี้จะ กำลังจะกลายนี่ครับผมตรงกลางเพิ่นก็จะมี ใบที่ลายอันนี้ ไม่ใช่ว่าจะเพิ่นเป็นใบเป็นโรคนะครับผมอันนี้จะเป็นใบที่ เพิ่นกำลังจะกลายครับผม นี่ครับก็จะฝากให้ทุกท่านได้เอามาชมกันเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการเลี้ยงไม้เนาะทุกท่าน ได้ไม้กลาย ไปอีกที่เป็นไม้ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับผมทุกท่าน นี่ครับก็หวังว่า คลิปนี้ก็ คงจะเป็นประโยชน์ ต่อทุกๆท่านที่มารับชมเนาะครับผม เพราะว่า ไม้กลายนั้นจะมีตามธรรมชาติทั่วไปเด้อครับผม แล้วก็ ถ้าใครดวงดีหน่อยก็จะได้ เป็นไม้กลายแบบนี้ครับผม ฝากให้ติดตามช่องเลยเด้อครับผมสำหรับคนที่มาชมกับกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่รับชมขอบคุณครับ